ก็สวัสดีนะวันนี้ เป็นวัน พุธนะครับที่ 9 นะครับ วันนี้ผมจะ พานะครับทีมงานนะครับ ออกไปนะครับ ยึดทรัพย์นะครับยึดทรัพย์ตามหลังคำพิพากษานะครับวันนี้ ยังไงก็ ติดตามชมกันอีกทีหนึ่งนะครับ ไป ทำงาน เดี๋ยววันนี้จะออกยึดทรัพย์ที่ไหนนะฮะเดี๋ยวไปดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ ว่า เราจะไปกันที่ไหน แล้วได้ทรัพย์สินอะไรบ้างนะครับ ต้องดูอีกทีหนึ่งวันนี้ เนี่ยนี่รู้สำนวนเลย สตาร์ทรถก่อนดีกว่าไหม โอ้ร้อน
เฮ้ยแมสกัน
ดูวันนี้นะครับว่าเราจะ ได้อะไรติดไม้ติดมือกลับมาบ้างวันนี้ ออกจากบ้านนะครับ 9:59 น.วันนี้เราคาดว่าเราจะได้ หนี้ตามกฎหมายหรือว่าเราจะได้ทรัพย์สินเข้ามาพี่วุฒิ
ไฟบอส
นะไม่ใช่
ไฟบอสนะ
เราจะได้อะไรมาวันนี้ที่ออกยึดทรัพย์เนี่ยหลังคำพิพากษาเนี่ย ที่ลูกหนี้ไม่จ่ายเนี่ย เขาจะจ่ายเป็นเงินหรือว่าเราจะต้องใช้กำลัง ยึดทรัพย์มาวันนี้ คาดว่า
น่าจะได้ยึดป่ะ
น่าจะได้ยึดใช่ไหม เขาคงไม่จ่ายเงินหรอกเนาะ
ไม่จ่ายเพราะเขาไม่อยู่
เพราะว่าส่วนมากนะครับไปยึดทีไรก็ ไม่มีนะฮะที่จะชำระหนี้นะครับแล้วก็ของงดไว้ก่อนอะไรอย่างเงี้ยไม่มีฮะมีแต่เราไปถึงเราถ้าเราได้ออกปุ๊บเราก็ขนเลย เจอรถ ไม่ว่าจะเป็นรถหรือว่าทรัพย์สินนะครับภายในบ้าน เรายึดหมดนะครับ ยกเว้นนะครับ ภรรยานะครับกับลูกเขาเราจะไม่ยุ่งนะครับตรงนั้น โอเคเดี๋ยวตอนรับเจ้าพนักงานมาเดี๋ยวไงผมถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่งนะฮะตอนนี้มันเป็นกระบวนการนะครับเราออกจากบ้านนะครับแล้วก็ ตั้งเรื่องเราตั้งเรื่องไว้แล้วนะครับเพื่อว่าจะออกไปยึดอะไรนะครับแล้วก็ พี่เขาได้เข้าไปเขียนคำแถลง นำเจ้าพนักงานนะครับออกไปยึดตามกระบวนการของกฎหมายนะครับ แล้วก็ตอนนี้เรานัดเจ้าพนักงานไว้ 10:20 น.นะฮะ ก็อีกสัก20 นาทีก็น่าจะถึงนะครับ ก็เดี๋ยวค่อยไปดูขั้นตอนการ ทำงานนะครับแล้วก็การเจรจากับลูกหนี้อีกทีหนึ่งนะครับว่า จะเป็นผลสำเร็จหรือว่าต้องใช้ กฎหมายนะครับถ้าคุยกันได้เราก็คุยนะครับ แต่ถ้าคุยไม่ได้เราก็จำเป็นต้อง พึ่งพานะครับกฎหมายนะครับหรือว่า บารมีหรืออำนาจของศาลนะครับเพื่อที่จะใช้ตรงนี้นะครับเดี๋ยวติดตามกันใหม่ครับ มาถึงแล้วนะฮะ กำลังจะนำท่านออกมานะ
นั่งไหนนั่งหน้าผมนั่งไหนอ๋อลงมาลงมา
ได้
ไปนั่งหลัง
สวัสดีครับ
เอาไปนั่งหน้าแหละเซลเล่นเซลเล่น
ไป เอาเดี๋ยวจะได้มองทาง
เอ้าอะไรวะ
ล้อจะไม่หมุนนะเนี่ยท่าน
โอ้ล้อจะไม่หมุนนะ โอ้
เกินเวลานัดเนี่ย
โอ้อย่างนี้ไม่หมุนแล้วนี่ เออ ร้อน
เข้าที่ดินด่านก่อนเด้อ
เออไปด่านแป๊บนึงเด้อ
เข้าที่ดินใช่ไหมอ๋อได้
ไปเอาเอกสารเดินหมายไม่ไปส่งให้
ได้ครับ
เออตายนิติกรต้องไปส่งเอง ตายตายโอ้ตายเจอรุ่นอาวุโสดื้อนี่
เดินหมายไปส่ง ได้
ไปให้แพทย์เก็บจบ
นี่นะฮะเราก็ได้ มาถึงนะฮะแต่ตอนนี้ไม่แน่ใจว่า จำเลยนะครับจะอยู่บ้านไหมนะครับ แต่รถนะครับจอดอยู่นะครับ
พานหน่อยพี่น้อง เบอร์โทรคุยกับสะพานหน่อยสิ
ลุงสวัสดีครับ
ตัวยายได้ไหม โทรหาคุณยายเดี๋ยวพี่โทรเองก็ได้นะ เดี๋ยวโทรบอกแกนิดนึง
เบอร์อะไร แล้วแกอยู่ในบ้านนี้หรือเปล่าครับ
เราไปกดดินไปดูดิน
ไปดูดิน นี่แล้วก็ เดินทางมาถึงนะฮะรอเจรจาอยู่นะครับ
ฮัลโหลครับ อ่า คุณยายอยู่ไหนครับเนี่ย
ครับนี่ก็ อยู่ระหว่างการ เจรจานะครับกับทาง จำเลยนะครับตรงนี้ นะครับ
A few moments later, 2,000 years later.
ก็คือจะจ่ายชำระวันนี้100,000แล้ว
อืม
ก็คือเหมือนกับ
ก็
จ้า
ว่าวันเนี้ยผมได้ยึดรถคันนี้แล้ว
แต่ว่า
จ้า
หรือจะยึดคันไหนก็ได้คือผมจะยึดแต่วันเนี้ยผมจะยึดไว้2
อืม
คัน พอยึดไว้2 คันเนี่ยป้ากับลุงก็เอาไปใช้เหมือนเดิมไม่ได้ยึดแบบเจ้านั้นที่ต้องเข็นไป
จ้า
แต่พอยึดเพราะว่าป้ากับลุงเนี่ยจ่ายเงินผม
อืม
ใช่ไหมล่ะผมก็จะงดไว้แต่วันเนี้ย ถ้าลุงกับป้าจ่ายครบมันจะมีเรื่องค่าธรรมเนียม
อืม
ถอน มันจะกลายเป็นอย่างนั้นมันก็จะเพิ่มภาระขึ้นมาอีก
ถอนเท่าไหร่ล่ะสมมุติว่าเออ
ร้อยละ
ก็อยู่
เป้าไป
สองร้อยละสอง
ที่เราตีราคาครับตรงนั้นร้อยละ 2
ร้อยละสอง
ร้อยละ 2 บาท
อยู่ที่ว่าเราจะตีราคาว่าไอ้ที่ทรัพย์ที่เรายึดเนี่ย
สมมุติว่ารถกระบะคันนี้100,000เขาตี100,000ใช่ไหมถ้าเราไปถอนนะก็100,000 2% นะครับ
ใช่ครับก็เท่าไหร่ 2,000
100,000 2%
แสนละ2
แสนละ 2,000ทางจำเลยนะครับเขาบอกว่าไม่เจอหน้าผม ทำเบอร์ผมหายเลยชำระหนี้ไม่ได้นะครับก็เลยต้องมาเยี่ยมแกสักหน่อยหนึ่งใช่ไหมลุง <laughs> โอเคครับแล้วก็วันนี้ก็มีการยึดนะครับยึด
ครับครับ
จะเป็นรถไถฟอร์ดนะครับแล้วก็รถ เทรลเลอร์ รถเทรลเลอร์ ลากรถแมคโครนะครับแต่ เราจะไม่นำรถกลับนะครับเพื่อที่จะให้ลุงได้มีโอกาสใช้รถ ทำมาหากินผ่อนหนี้ต่อไปนะครับ ก็ยังไงก็ค่อยติดตามกันอีกทีหนึ่งฮะคือสิ้นสุดนะครับภารกิจของเรานะครับวันนี้ เดี๋ยว ติดตามกันใหม่อีกนะครับคลิปหน้านะครับผม อันนี้จะเป็นอยู่ในช่วงโจทก์นำ ติดหมายนะครับผู้แทนโจทก์นำติดหมาย
เดี๋ยวเอาคันที่อันนี้ไม่ใช่เดี๋ยว
นำเจ้าพนักงานบังคับคดีติดหมายนะครับ
CC เดี๋ยวเอาคันนี้ก่อน CC 11เดี๋ยวเอาคันนี้ก่อน ไม่ต้องมีผม
ดูสภาพทรัพย์นะครับ โอเคครับ นี่ก็ เป็นการสิ้นสุดแล้วนะฮะการ ยึดทรัพย์ของเรานะครับวันนี้นะครับ โอเคครับเดี๋ยวว่ากันอีกทีหนึ่ง ครับนี่ก็เสร็จแล้วนะครับภารกิจวันนี้ ไม่มีการยึด ไม่มีการขน ตามขับรถตามเลย